Japan อร่อยสุดๆ
สนับสนุนโดยซามูไรไวไฟ กล้อง Panasonic GH4 กูรูนาวี รายการ Japan อร่อยสุดๆ วันนี้พามาชิมเนื้อซากะระดับ A4 ที่ย่าน sennichimae กับร้าน Itamae Yakiniku
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการ Japan อร่อยสุดๆวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทานเนื้อ
ใช่ อยากชิมมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าร้านนี้นี่แบบในตำนานเลยนะเออ
เราต้องกินแต่ของอร่อยระดับตำนานเท่านั้น เพราะเป็นคอนเซ็ปต์รายการเรา
ใช่
มันอ่านไม่ออก
จำไว้อิตามาเอะ Yakiniku ค่ะ
อิตามาเอะยากินิกุเนี่ยเป็นร้านขายเนื้อ
ใช่
พอเป็นปากปุ๊บ
ชั้นดีเลยละลาย
ละลาย คนส่วนมากคนไทยที่มาคือจะอยู่แค่ชินไซบาชินัมบะแต่ว่า sennichimae เนี่ยมันก็ใกล้เหมือนกันคือเดินถึงกันนะใช่
เดินมาไม่ไกล
ย่าน sennichimae เป็นย่านย่านหนึ่งที่อยู่ในบริเวณย่านนัมบะ และร้าน Itamae Yakiniku นี้ก็ตั้งอยู่บริเวณตึกโกลเด้นฟุตบะพลาซ่า ซึ่งร้านจะอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งเลยค่ะ สังเกตง่ายๆเลย ตึกนี้จะเป็นสีทองเลยค่ะ
อยากรู้อยากรู้ เข้าไปดูข้างในกัน
ร้านอิตามาเอะน่าสนใจตรงที่ร้านนี้มีเนื้อญี่ปุ่นหลากหลายประเภทให้เราเลือก แต่ที่โดดเด่นที่สุดเลยนะคะ ก็คือเนื้อซากะ เพราะเนื้อซากะของที่นี่ได้รับรางวัลมาติดต่อกันหลายปีแล้วค่ะ และร้านนี้ยังได้ top vote จากกูรูนาวีอีกด้วยนะคะ
น้องอ้อมวันนี้เดี๋ยวเรามากินเนื้อกันอยากกินเนื้ออะไรบ้าง
อยากกินเนื้อ
ลองดูลองดูเลือกเนื้อเลยพรีเมียมเลยนะร้านเนี้ย
เนี่ย ตัวไหนอร่อยคะแนะนำหน่อยสิ
ร้านนี้เหรอพี่ว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะเนื้อติดมันเขาบอกว่าอร่อยมากรสสุชื่อว่ารสสุลองกินไหมตัวเนี้ยหน้าตาน่ากินนะ
เนื้อลอสโซ สั่งไปหนึ่ง
อ่าไป
ละกัน
หนึ่งเซตแล้วตัวไหนอีกน้องอ้อมอยากกินตัวไหน ตัวนี้พี่ก็แนะนำนะ เป็นยากิชาบู เออสองตัวนี้ก่อนเนาะ
โอเคค่ะ
This one yakishabu one and this one losu one.
เมนูแนะนำของที่นี่ก็คือเนื้อ 2 แบบ คือ 1. เนื้อรัตสุ ราคา 1,280 เยน 2 คือเนื้อยากิชาบู ราคา 1,180 เยนค่ะ
นะ
โอ้
焼きしゃぶ。
ใช่
น่ากินมาก
อันนี้เป็นยากิชาบู
焼きしゃぶ。
ありがとうございます
ดูสีเนื้อดิ
มันแบบ
อยากชิมไหมน้องอ้อม
น่ากินอ่ะ ใช่อยากชิมแล้วอ่ะแต่ต้องให้เขามาจุดเตาก่อนเนาะ
แล้วเราก็มีเทพบุตรมาทำให้นะคะ วิธีการกินเนื้อเนี่ยก็คือต้องเอามันที่เขาให้มาเนี่ย
ใช่ ใช่
จะให้มาแบบนี้
ถูกกระทะถูกระทะให้มันมีความมันติดกระทะไม่ให้มันมีเนื้อ
ถูก่อน แค่นี้เหรอ
OK。
ค่ะ
รู้สึกเสียใจโอเค
อ๋อ
พร้อมมานานแล้วค่ะฝากบอกเขาด้วย3 คน 3 ชิ้นค่ะอ๋อเขาทำให้ดูก่อนนะคะ
อ่า
อันนี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ
อีกนิดนึงอันนี้ประมาณ
อีกนิดนึงยังไม่ได้น้องอ้อมใจเย็นๆนะ
เออ
20 วินาที
หิวแล้วอ่ะเริ่มได้กลิ่นแล้วไงเริ่มได้กลิ่นแล้วหิวแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่กลิ่นมาละ
1 นาทีนะน่าจะประมาณ1 นาทีละ
ใช่ กะเวลาถูกมากเลยอ่ะ มันกำลังพอดีเลยอะค่ะ
ประมาณ1 นาทีนะแต่ยังไม่กลับ
แอบเห็น
อีกนิดนึง
นิดนึง
あ、OK。
now โอเค
ได้แล้ว
โห
あー、
โอ้กินเลยเอ้ยเราชอบ
อ๋อคือแบบครึ่ง
เออครึ่งเดียวย่างครึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อันนี้คือ
เดียว
จุ่มอันนี้
ย่างให้ครึ่งเดียว
อ๋อจุ่มอันนี้เลย
OK。
ต้องไม่ค่ะสดๆเลยไม่กินดีกว่าไม่จิ้มได้คนแรก
ลอง อืมอ๋อ
อ๋อคือเขาจะไม่กลับด้าน
อันนี้เขาย่างเสร็จ โอ้
เป็นไงบ้างพี่ไอซ์
รสชาติ
ละลายมากเพราะว่ามัน ยากิชาบูมันบาง เนื้อหอมมาก
ปกติแล้วเนื้อยากิชาบูจะสไลด์มาเป็นแผ่นบางๆ เพียงวางบนตะแกรงปิ้งแป๊บเดียวก็สามารถทานได้เลย แต่สำหรับที่นี่จะหั่นมาเป็นชิ้นหนาหน่อย และวิธีการปิ้งก็ใช้วิธีการปิ้งด้านเดียวแล้วค่อยๆทานค่ะ
น้องอ้อมลองดู
อ่ะเดี๋ยวอ้อมลองนะ
เรียกว่าคุ้มนะราคาเนี้ย
อืมน่าทานมากเดี๋ยวอ้อมลองจิ้มกับเกลือ
ใส่จิ้มมาละ เอาแต่ไม่เค็มมาก
เป็นไงน้องอ้อม
เป็น
หอ
จิ้ม
ไงจิ้มกับเกลือ
มมาก
กับเกลือแล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
คือแบบ มันเป็นเกลือสูตรพิเศษของที่นี่จริงๆมันจะให้แบบรสชาติที่แบบกลมกล่อมอ่ะเป็นรสชาติที่ตัดกับเนื้อมันอร่อยอ่ะ
โอ้โห
อร่อยมาก
โออิชินะ
เนี่ยลองอยากลองนะ
ลองตรงนี้นะ
รอโซ
ติดมันรส
รอสรอส
รส
อร่อยอร่อย
ทุกครั้งต้องทำแบบนี้ใหม่
อืม
คือไอ้ก้อนขาวๆเนี่ยก็อยากกินอ่ะน่าจะเป็นพรีเมียมลอสหรือเปล่า
ปิดท้ายไหม
ใส่มัน
three ตัวนี้
ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะมีมัน
ใช่มีมันแทรก พี่ชอบมากเลยอะมัน
มันจะแบบหวานๆเนาะ มันจะมีมันแทรกมันแบบใช่
แล้วแบบมันมีมันอะ
มันควรจะนุ่มอ่ะนุ่ม
ใช่
แล้วมีรสหวานแทรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะระดับ AC
ถือว่าคุ้มกับราคามากเลยนะเนื้อระดับ
ใช่
โอ้โหแค่พี่เห็นแบบลายเนื้อที่มันแตกเป็น
ใช่
ใช่แล้วมีแบบมันแทรกอ่ะ
มันที่มัน
ลายอ่ะ
สังเกตแบบเนื้อ A4 มันจะมีลายสวยเนาะ
ทำไมดูเนื้อสุกแล้วมีความสุขจัง
อยากลองชิมแล้ว
คือเราพร้อมแล้วอะอุปกรณ์
ใช่พร้อมแล้ว
เรานั่ง
ตะเกียบพร้อมน้ำจิ้มพร้อม
ร้อนแน่ใครก่อน
เป่าก่อนไหม
แบบ ละลายในปากท่านผู้ชมอร่อยมาก อร่อยจริงอ่ะอร่อยมาก confirm
โอ้มาแล้วอีกเซตหนึ่ง
น่าทานมากมาก
โอเค คือประกอบไปด้วยเนื้อส่วนไหนบ้างแต่
เซตนี้นี่มันชื่อว่าอะไรนะฮิโกโมริใช่ไหม
ฮิโกโมริเซต
อีกหนึ่งเซตที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ก็คือฮิโกโมริเซตค่ะ จะประกอบไปด้วยเนื้อ 7 ชนิดด้วยกัน ได้แก่ เนื้อรอส เนื้อคาราชิตะ เนื้อมารุชิน เนื้อไคโนมิ เนื้อฮิอูจิ เนื้ออูจิคิระ เนื้อคาราไม เซตนี้นะคะ จะราคาอยู่ที่ 6,480 เยนเท่านั้นเองค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้แอบมีคนแอบกระซิบว่า ตัวเนื้อชิ้นเนี้ยแค่แบบโดนอุณหภูมิเนี่ยมันก็ละลายแล้วอ่ะคือแบบสุดยอดมาก เออแค่เห็นหน้าตามันแล้วก็อยากกินเลยอ่ะไม่ต้องย่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เนื้อมันดีเนื้อมันดี
เออเนื้อมันดี
A4 นะคะ
ของก็ดีจริง
ถูก
เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องหรอกจะบอกว่าคนย่างเขาก็น่ารัก เขาไม่รู้เรื่องหรอกแซว
แซวได้อยากพูดอะไรพูดเลย
เราพูดจริงๆเขาน่ารักมากเขาทำให้เราตลอดเลย
ใช่ไม่ต้องย่างเอง
ย่างเนื้ออร่อยมาก
นั่งเฉยๆชิมอย่างเดียว
เออ มา
คือกลิ่นที่มายังไม่แรงเท่าแบบว่าตอนที่เนื้อไปสัมผัสที่ลิ้นน่ะ
ใช่ถูก
คือกลิ่นที่มันขึ้นมามันหอมมากๆแล้วแต่ตอนที่มันแบบ แตะรสสัมผัสเนี่ย
แค่เห็นนี้ก็ละลายแล้วอะไม่ต้องเอาเข้าปากก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคแล้ว
อันนี้นะคะ
จิ้มดีกว่า
โอเค
โอเค thank you เอาแล้วนะ เขาบอกให้จิ้มอันนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวเซตนี้เว้ยเซตนี้จะจิ้มเยอะไป
เฮ้ยพี่ไอ
เป็นไงอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อึ้ง อึ้งอึ้ง
ทำไมเคี้ยวปุ๊บมันขาดขาดขาด
เฮ้ย
เออมันละลาย
เคี้ยวปุ๊บหาย
สมคำล่ำ
ใช่ไหม
ละลาย
ลือสมคำล่ำลือจริง
หายละลาย ไม่เคี้ยวเลยได้ไหม
ชีวิตนี้จะขาดเนื้อได้อย่างไรจะอยู่อย่างไร
อยู่ไม่ได้
ๆเออ อยู่ได้อย่างไรจะขาดเนื้อ
ลองสิลองทำอะไรอยู่ลองเร็วลองไม่เขาบอกว่าอ้อมสวยทำอะไรอ้อมก็ไม่ผิด
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนพี่ไม่กล้าเคี้ยวหมดปาก
มันนุ่มมากอ่ะนุ่มแล้วมันแบบละลายในปากอ่ะแล้วมันมีรสหวาน พี่โบทำไมพี่โบเสียใจมากๆอ่ะบอ
เอ้ย นี่คือแค่คีบอยู่มันก็จะขาดแล้วอะ
ใช่ เชื่อยัง
อร่อยมาก
แล้วถ้าเข้าไปในปากคือแป๊บเดียวอะอมอย่างเดียวแล้วก็ละลายไปเลยดีกว่าถ้าอย่างนี้
เนื้อในจานนี้มีทั้งหมดประมาณ7 ชนิด
เจ็ด อืม
แต่เราจะเมื่อกี้เราชิมอันนี้ไปแล้วนี่คือรส
สังเกตจากสีแล้วก็ลายเนาะ
ใช่
อันนี้
ไม่เหมือนกันนะลองสังเกตดีๆใช่ครับ
พี่โบเลือกอันนี้ใช่ไหมคะ แต่พี่ไอซ์จะเลือกอันนี้ค่ะ
อันไหนคะ
เป็นสไตล์ของไอซ์ค่ะ
อ๋อ
สวยและติดมันมาก
มี
ตัวอะไรติดมัน
ติดมันมาก
ติดมันด้วยนะติดมันมาก
ต้องติดมันมาก เนื้อของน้องอ้อมก็ดูสุขภาพดีเนาะ
ดูอ้วน
สีแดง
ฉันเปลี่ยนใจได้ไหมอ่ะกินของ
น่ากิน
ไม่ได
แก
มาก้มีเปลี่ยนใจเลยนะ
ไม่ได้จอง ไม่ได้จอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ย่างอันอื่นไง
หอมมากแบบ กินอ่ะกินมาก
ตอนนี้กลิ่นทะลุมากประสาทรับรสทำงานหนักมากตอนนี้
ใช่
พยายามตั้งสติอยู่ตั้งสติ
คือชิ้นของเราสุดยอดมากๆแน่นอนอะ รู้เลยอะ
กันไปนะนั่งอยู่ตรงนี้ก็อบซาวน่าไป
ใช่เหมือนโอซาน่าแต่ยอม
ละลายอร่อยมากเจ๋ง
รักหัวใจเลยอร่อยมาก
พักมาเลย
รักหัวใจ
ああ、クラした。
คิราชิตะ ห้ามให้ใครนะคะ
อ๋อเคยจ้ะ
คิราชิตะไม่ได้โอ้โหดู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 
クラした。
ดูเนื้อ
お
อ๋อ
เนื้อเด้งได้
เด้งได้
ร้อนนิดนึงนะ โอ้โห สุดยอดไม่ใช่สุดยอดมันยิ่งกว่าสุดยอดมันเรียกว่าอะไร
ที่สุดของที่สุดเรียกว่าอะไรดี
เรียกว่าฟินระเบิดปะ
ฟิน
คือแบบทุกซอกของเนื้อ
ฟินกระจาย
คือทั้งมันตอนนี้เนื้อไม่ค่อยมีก็จริงแต่แบบคนที่ชอบมันนี่แบบ
เออ
จะผิดได้อย่างไรทุกครั้งที่
หลงรักเนาะ
น่าสงสารคนไม่ได้กินชิ้นนี้นะ
อะไรเดี๋ยวชมเลย
ไหลอ่ะ โอ้โห
น้องหน่อยเราขอ
ขออะไรฮะให้ป้าย
ให้ป้ายยกให้เลย
ให้ ไป โอ้ยชี
อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยมาก
มาดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันเรียกว่าคูชิกิระค่ะ ดูเนื้อมันโหลายแบบน่าทานอ่ะ ไม่ไหวแล้ว ลองเลยแล้วกัน
พี่โบใส่จิ้ม
ถ่ายจิ้มถ่ายจิ้ม
ใส่จิ้ม <laughs> เราชอบน้ำจิ้มเยอะนะ ถึงแม้ว่าเนื้อมันจะแบบอร่อยอยู่แล้วอ่ะ แต่ก็แบบขอจิ้มนิดนึง
เขาลุ้นกันมากเลยอ่ะ
อืม
โบว่าอย่าทำท่านี้
ฟิน
คำเราหมดไปแล้วอ่ะ
อยากทานอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือละลายมาก
นุ่มมากใช่ไหม
อร่อยนุ่ม
ที่สุดของที่สุด
ที่สุดของที่สุด
ที่สุดของที่สุดอ่ะ เหนือคำบรรยาย
ที่สุดของที่สุดคือต้องกินให้หมด
ไม่มีคำไหนบรรยายได้อีกแล้ว คืออร่อยมาก
ได้ เรียบแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เออคืออยากกินอีกแล้วอ่ะ ได้ปะ
ได้ได้
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เราต้องคุยกันให้ลงตัวว่าอะไรใครชิมอะไรแล้ว
ว่าตกลงกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ตกลงกันก่อน
ตัวนี้อะไรอ่ะไอ้
อันนี้ roast beef เหมือนแบบย่างมาแล้ว
น่าทาน
อันนี้คือไม่ต้องย่างต่อแล้วนะ ที่เห็นเป็นแดงๆอยู่คือสามารถทานได้เลย
อ่า
ลองกันเลย
เซตฮิโกโมริยังมาพร้อมกับเนื้อซากะอบสูตรพิเศษของทางร้านอีกด้วยนะคะ ยิ่งได้ทานกับหอมซอยแล้ว รับรองว่าเด็ดสุดๆไปเลยค่ะ
นี่หอมมากอ่ะ
มันหอมเนื้อใช่ไหม
หอมจริง ใช่ หอมเนื้อมาก
อยากรู้ เอาให้ดู
อืม อร่อยอ่ะ แบบ มันนุ่มมาก หอมไหม
เป็นไงบ้างพี่ไอ
น้ำตาจะไหล
อืมน้ำตาจะไหลจริงอ้อม
น้ำตาไหล
โอ้
อ้อมต้องลองชิมนะ
เนื้อที่คุณภาพ
อ่าเดี๋ยวลอง
ดีมากๆแล้วหอมก็ช่วยดึงรสชาติทั้งตัดทั้งเข้าทั้งดึงกลิ่นเนื้อแบบ
มันฟินอ่ะมันฟุ้งอ่ะเออ
เหมือนเรื่องระบำเต้นระบำในปากอะไรอย่างเงี้ยแบบคือแบบ
ใช่ใช่
ร้องไห้ได้เลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองลองลอง
จานนี้หมดคือร้องไห้อ่ะ ไม่ควรพลาดนะ ถ้าใครมาที่ osaka แล้วแล้วก็อยู่แถวนัมบะชินไซบาชิ อย่าลืมย่านนี้ sennichimae แล้วก็มาที่ร้านนี้นะ
ใช่
อยู่โกลเด้นฟูโรบะคือจะเป็นตึกสีทองใหญ่ๆแต่ว่าร้านนี้อยู่ชั้นหนึ่งตึกนี้จะสังเกตง่ายๆ
ใช่ โกลเด้นโฟโลบะ
ถามใครก็ได้ตึกโกลเด้นคือมันจะมี 9 ชั้นนะคะ อิตามาเอะ
ค่ะ
อยู่ชั้นหนึ่งเลย
ยากิ นิกุ หรือเปล่านะคะอิตามาเอะยากินิกุ
ไม่ชอบอะไร
เพราะมันอร่อยมาก
เออ
ใช
คือไม่มาไม่ได้
อร่อยจริงต้องมา
่ คือแบบใครไม่มานี่คือพลาดอ่ะ
คือร้านเนื้อแถวแบบพวกชินไซบาชิอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะแต่ว่าอันนี้
ใช
ใช่
คือ่เราหาแบบที่สุดยอดมาฝากนะ
สุดยอดของสุดยอดแล้วจริงๆ
ใช่
confirm ว่าอร่อยมาก
แล้วเรื่องราคานี่คือมันแบบไม่ได้แพงไงเนาะอย่างเซตเนี้ยก็6,480เยน
ใช่
พี่โบเป็นสองอย่างเลย
ใช่สองอย่างเซตนี้คู่กันสองอย่าง
เป็นเซตนะคะมาเป็นเซต
คำนวณเป็นเงินไทยค่ะ
แล้วอันนี้ก็มีตั้ง
เงินไทย
ก็เป็น 2,000
เจ็ดอย่างเนาะเจ็ดชนิด
เออประมาณ 2,000กว่าใช่ตัวนี้มี7 ชนิดเนื้อไม่เหมือนกัน
ให้เลือกอะไรอย่างเงี้ย เป็น mix กันนะคะ
อืมแล้วก็เมนูก่อนหน้านี้
ค่ะ
ยากิชาบูก็ 1,180 เยนนะคะ
ค่ะถือว่าราคาไม่แพงเนาะ
แล้วก็ตัว ใช่ไม่แพงเลยคือแบบเรากินกันได้
คุ้มอ่ะคุ้มกับคุณภาพ
สบายๆเลยกับแบบ คุณภาพเท่านี้ แล้วก็ตัว
ใช่
roast นะคะก็ 1280 เยนเหมือนกัน ไม่แพงใกล้เคียงกัน คือราคาเราแบบเบาๆอ่ะเออเบากระเป๋า
ใช่ แต่กลับไปแล้ว happy อ่ะยอมไหมยอมยอม
happy ยอม
โอเค อย่าลืมติดตามรายการของเรานะคะสัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาดในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการ Japan อร่อยสุด
Japan อร่อยสุดๆเลย บ๊ายบาย ไปกินกันต่อ ไปเลย
อร่อยกับแป้งหลุดเลยอ่ะ
Japan อร่อยสุดๆ